คุณเป็นนักศึกษาแพทย์ที่กำลังเครียดจมอยู่กับการอ่านหนังสือแบบวนไปวนมา เพื่อพยายามอ่านให้ทันกับการสอบ NL รอบต่อไปอยู่ใช่ไหม เราเข้าใจเลย การอ่านไม่ทันหรืออ่านไม่ตรงหรือไม่มีเวลาอ่านมันแย่มาก ต้องอดหลับอดนอน มันเป็นความจริงอันโหดร้ายสำหรับนักศึกษาแพทย์อย่างเรา แต่อย่ากังวล คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ขอแนะนำหลักสูตรเตรียมสอบ NL ที่ MedMaster ได้รวบรวมเนื้อหาและโจทย์ครบกระชับตรงประเด็น ตั้งแต่ NL หนึ่ง NL สอง และ สาม กว่า สองร้อย ชั่วโมง บอกลาการอ่านไม่ทันหรืออ่านไม่ตรงได้แน่นอน ที่สำคัญยังสามารถเรียนผ่านแพลตฟอร์ม แอล เอ็ม เอส ที่ล้ำสมัย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนคุณก็เรียนได้ ช่วยให้ชีวิตนักศึกษาแพทย์ของพวกเราง่ายขึ้น และตอนนี้ MedMaster กำลังจัดกิจกรรมสุดพิเศษเพียงแค่ลงทะเบียนเรียนกับ MedMaster ก็รับไปเลย Starbucks Gift Voucher มูลค่าตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาท เพื่อเพิ่มอรรถรสในการอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้น พร้อมที่จะพิสูจน์หลักสูตร NL ของคุณกับ MedMaster แล้วหรือยัง ทุกคนสามารถเข้าไปติดตามข้อมูลและดูรายละเอียดคอร์สเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ หรือจะเป็นช่องทางโซเชียล ไอ จี Facebook MedMaster ได้เลย เตรียมพร้อมก่อน มั่นใจกว่ากับ MedMaster